เันเหมือนเนี่ยอะไรวะเขาแขสดีๆนะเราเราโน่นำเลยโน่นำเลยโน่นำมันนีผมมาดูรั้ผมันนีบผมมาหาเลยหาเลยหาเลยตัสีเขียวพ้งางพูดเลยดูดูดูหน้า้ามันต่อยได้อปขงหลังตัวเต็มแงหลังตัวเต็มเฮ้ยสีฟูเฮ้ยสีฟูสีูสีแดงสีแดงสีแดงล้องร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 ้องอ้ยังับด้วยะับเลยเก็บคอละหนึ่ง còn chưa, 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 còn

พอๆๆๆๆเขาเข